สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเต้ช่อง PT B สาม เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้จะพามาเป็นนัก จะบอกว่าอะไรดี เหมือนแอร์โฮสเตสมากกว่านะครับ ก็จะชื่ออะไร cabin crew นะครับ ก็อ่าถ้าเป็นมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะของเราก็มันเหมือนคล้ายๆแอร์โฮสเตสประมาณเนี้ยน้องๆแต่ของเราเป็นผู้ชายเขาจะเรียกอะไรอ่ะเต้ก็ไม่รู้เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปสร้าง อ่าเขาเรียกว่าอะไรเที่ยวบินก่อนนะน้องๆอ่าก็ไปสร้างเที่ยวบินกันก่อนนะครับ แล้วก็ว่าจะไปที่ไหนนะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เขาจะต้องให้เราเลือกนะครับว่ายังไงล่ะ เราจะไปยังไงสร้างยังไงอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆมาถึงปุ๊บก็ของเต้จะไปอะไรเนี่ย เครื่องบินนะครับ เลือกเครื่องบินก่อนเอ่อตอนนี้ก็มีเงินกากๆนะครับ ก็ต้องใช้ไฟแรกนะครับ แล้วก็เลือกที่จะบินไปที่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องเลือกอาหารขนมหรือน้ำดื่มนะครับ ที่จะขึ้นเครื่องบินไปด้วยนะครับ คือเราอ่ะจะต้องเป็นคนเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับน้องๆเวลาว่าจะขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าครับ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วนะครับน้องๆเราก็มาอยู่กับประตู เขาบอกให้เราไปประตูสามนะครับ ก็คือเครื่องบินเราจอดอยู่ที่ประตูสามนะครับน้องๆอันนี้เรา <laughs> ก็เป็นเหมือนแอร์โฮสเตสนะน้องๆก็ยังไม่ได้มีตังค์คือมันจะต้องมีตังค์แต่งตัวนะครับ ก็คือใส่สูทผูกไทอะไรแน่นอน แต่ตอนนี้เราก็ยังเป็นแบบเหมือน flight บินกากๆอยู่น้องๆเป็น flight บินแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร low class ป่ะอ่าก็แบบเหมือนยังยังแต่งตัวชุดแต่งตัวอะไรยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เราก็จะเปิดประตูนะครับ ก็มาใส่กระดาษเช็ดชู่นะครับ นั่งรอก่อนผู้โดยสารยังไม่ทันขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นี่อ่าใส่กระดาษเช็ดชู่นะครับ มาแล้วอ่าสจวตกับนักบินเต้ก็ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยนะครับน้องๆ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราไปเช็คดูซิว่าผู้โดยสารเรามาครบหรือยังอ่าถือกระโปรงกระเป๋าขึ้นมานะครับน้องมาครบหรือยังมาครบแล้วเราก็ต้องมาไล่ปิดนะครับ แล้วก็ต้องมาบอกเขาให้รัดเข็มขัดด้วยนะ เครื่องจะขึ้นแล้ว อันนี้นั่งดีๆหน่อย รัดเข็มขัดด้วยโหนี่เรื่องมากมากนะครับ คนนี้ เดี๋ยวต้อง อ้าวเจ๊เอากดยากกดเย็นจริงเลยเอาเอาเอารัดเข็มขัดด้วย โอเค แล้วก็นั่งดีๆ อ่าโอเค นั่งดีๆนะครับคุณลูกค้าต้องพูดเพราะๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็อันนี้รัดเข็มขัดด้วยประมาณนี้ อ่าอ่าคนนี้ก็ต้องอ่าปิดก่อนครับเต้ปิดข้างบนด้วย โอ้ทุกคนนี่เต้ประกาศใหม่ได้ไหมอ่ะคือเต้ต้องมาบอกทีละคนนะเนี่ย <laughs> ทุกทีก็ต้องประกาศใหม่ใช่ไหมเออ ท่านผู้ท่านแขกผู้มีเกียรติโปรดทราบใช่ไหมเครื่องบินเราจะขึ้นแล้วนะปิดให้หมดกันนะครับ เออเขาก็บังคับให้เราปิดให้หมดนะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวของลูกค้าจะร่วงลงมานะครับน้อง อ่ะโอเคปิดปิดปิดยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวกระเป๋าลูกค้าร่วงมาใส่หัวนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมปิดประตูข้างหน้าเราด้วยนะครับแล้วก็ปิดประตูห้องนักบินด้วยนะ เออแล้วก็มานั่งประจำที่นะครับเพราะเดี๋ยวเขาก็จะให้แท็กซี่มาลากเขาเรียกว่าแท็กซี่อ่ะแต่มันไม่ใช่น้องๆมันก็คือไอ้รถลากเครื่องบินเราเนี่ยแหละลากไปเหมือนรันเวย์ที่เราจะ บินนะนะประมาณนี้นะครับปิดประตูคนขับก่อนนะครับแล้วเราก็จะนั่งประจำที่นะครับ อ่าโอเค ไอเต้จะซูมข้างนอกไปให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เห็นไหม น้องๆเห็นไหมรถลากกำลังลากเราไปที่รันเวย์นะครับก็คือไอ้ที่เราจะขึ้นบินขึ้นนั่นเองนะ นะไปดูนะครับ อ้าว เดี๋ยวตอนนี้เขาก็ใกล้จะเตรียมขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวพอเตรียมพอขึ้นเสร็จนะน้องๆเราก็จะต้องเสิร์ฟอาหารกับขนมนะครับอันนี้เราก็ลากไปก่อนลากไปที่รันเวย์ก่อนนะ ฝืดขับเร็วๆหน่อยได้ไหมลุงก็เดี๋ยวเราจะต้องเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้านะครับแล้วก็ต้องเก็บขยะให้ลูกค้านะครับประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังเป็น flight บินเล็กๆน่าจะเป็น flight ระหว่างประเทศมากกว่านะของเต้ตอนนี้ก็คือจะบินไม่ได้ไกลมากนะครับ ลูกค้าเต้ดูแต่ละคนนะอ่า flight แรกที่เต้ลองเล่นดูนะเต้เจอดารานะครับ <laughs> เขาเขาก็จะพูดนะว่าเขาปลอมตัวมาเขาเป็นดาราดังนะครับประมาณนี้นะอ่าแต่ดาราดังมานั่งเครื่องบินซะถูกเชียว <laughs> อ่าเอาละรถรถลากไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะพร้อมบินแล้วนะครับ เป็นไง สวยงามไหม อ่าเอาแล้วน้องๆบินแล้ว บินช้ามากเลยนะ <laughs> กว่าจะกระดึบกระดึบกระดึบได้นี่นะครับน้องๆ ไปลุย ฟืด ดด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 ด ขึ้นยังเนี่ยโอ้โหต้องตีโค้งอีกนะน้องๆตีโค้งวงกว้าง ไปครับไป อ่ะตีโค้งวงกว้าง โอเค ถือว่าเขาทำดีมากเลยนะ เขาทำสวยมากเลยนะครับน้อง สมจริง สมจริง เอาละครับ เตรียมบินแล้วครับน้อง ฟืด อ่ะบินสักทีปะโถ อ้าว โห เป็นไงครับ สวยงามมาก แหม สวยงามจริงๆ กรุณารอสักครู่นะครับ เครื่องบินกำลังขึ้นนะครับ อ่า บินมาแล้ว อ่าครับ ตอนนี้เขาก็ให้เราเสิร์ฟอาหารแล้วน้องๆ เราไปเสิร์ฟอาหารให้แล้วนะครับ อ่า เจ๊คนนี้เขาก็จะเอาแครกเกอร์นะ อืม เดี๋ยวเจ๊เอา รถเสิร์ฟมาก่อน ป้าบ แต่คนนี้เขากินอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจ๊กดผิดหรือเปล่าเนี่ย อ่า นี่ไง แครกเกอร์ครับ โอเค แล้วก็เอาน้ำ น้ำอะไร โค้กครับ น้ำโค้ก โอเค เสร็จแล้วหนึ่งคน อันนี้เป็นสีแดงครับ เจ๊ก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะ กับเขาขอน้ำเปล่านะครับ โอเค อันนี้กินอะไร ขนมแดงๆอะไรไม่รู้ <laughs> เราจะต้องไปอ่านก่อนนะครับ ตอนนี้เจ๊ก็มีตังค์อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะ เจ๊ก็สามารถซื้อชุดใส่ตัวเองได้แล้วนะ ต้องเก็บดูก่อน แต่ว่ามันจะต้องซื้อเครื่องบินนะครับ เหมือนไฟบินเพิ่มขึ้นนะ มันจะได้เงินไวกว่านี้นะ อ่ะ โอเค กินถั่วลิสงนะครับ ไอห่อแดงๆนี่มัน อ่ะ แครกเกอร์นะน้องๆ อือๆ อันนี้กินถั่วลิสงนะครับ กับน้ำ อันนี้กินอะไรกาแฟ เจ๊เอากาแฟไปเลย อันนี้ <laughs> เอาเลยเจ๊คนนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน เจ๊คนนี้เขาก็เอาโคคาโคล่า แล้วก็เป็น อ่า โอเค เรียบร้อยครับ เก็บขยะครับ ได้เวลาเก็บขยะแล้วครับน้องๆ ปาบปาบปาบ พอเก็บขยะเสร็จก็จะ <laughs> ถึง ถึงเวลาลงเครื่องพอดีนะ อ่ะใกล้ละ ใกล้เต็ม ปึ๊บปึ๊บ อ่ะอีกคนนึง อ่ะโอเค ขอบคุณมากครับ ผู้โดยสารทุกท่าน กินอิ่มนอนหลับ นั่งละ เตรียมพร้อม ตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าเครื่องบินใกล้จะลงแล้วครับน้อง พอเครื่องบินใกล้จะลงเราก็ต้องไปเช็คผู้โดยสารนะครับ ว่ามันคาดเข็มขัดกันหรือเปล่านะครับ อีกแล้วครับท่าน อืม ทั้งขาไปขากลับเลยเนาะ แก๊งนี้เนาะ โอ้โห เพียบเลยนะครับ อ่า อันนี้รัดเข็มขัดหน่อยเจ๊ อืม รัดเข็มขัดให้ดีๆ อันนี้ก็นั่งดีๆนะจ๊ะ คุณผู้หญิง อ้าว เหลือนี่อีกคนนึง ยังชาร์จโทรศัพท์อยู่เลย <laughs> เจ๊จะไม่กลับบ้านหรือยังไงนะ จะถึงอยู่แล้วนะ อ่ะ โอเคนั่งครับ บินลงละ ฟืด เห็นป่ะ เห็นเมืองแล้วน้องๆ เมืองอยู่ข้างหน้านะครับ นั่นนะเมืองอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ <laughs> โอเค อะไรเนี่ย ถึงกับ อ่า ลงแล้ว ลงแล้วน้องๆ โอเคครับ ถึงแล้วนะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ท่านผู้โดยสารไฟนี้ เดี๋ยวเต้จะต้องลองดูนะครับน้องมันต้องสนุกมากขึ้นแน่นะ เพราะว่าเครื่องบินเรามันจะต้องอัปเกรดมากขึ้นเนอะ หรือว่ามันจะมีผู้ช่วย ถ้าเป็น simulator เออ simulator มันต้องมีผู้ช่วยเว้ยน้องๆ ใช่ เราต้องซื้อผู้ช่วย ใช่ไหม แต่มันจะไปทิศทางไหน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเต้ต้องไปดูก่อนละกันนะ ว่ามันยังไง มันจะต้องเป็นไม่ใช่แค่เราแค่นี้ มันจะต้องมีไฟบินหลายไฟ คือเราจะต้องเป็นสนาม เป็นเจ้าของสนามบินแน่ๆ หรืออะไรสักอย่างแน่ๆ ถูกปะ อ่า เราก็มาถึงท่าจอดแล้วนะครับ อ่า ของเราก็เดี๋ยวเราจะต้องเปิดประตูให้ผู้โดยสารลงนะครับน้อง แล้วก็เช็คกระเป๋าผู้โดยสารนะครับ พอเช็คเสร็จก็โอเค ถือว่าภารกิจเราผ่าน แล้วก็จะได้รับเงินนะครับ ที่ว่าอาจจะมีตรงมีทิปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่าก็ได้จะได้เงินตรงในจุดนี้ครับ อ่าโอเคเต้ซูมมาละเดี๋ยวเต้เปิดประตูให้ผู้โดยสารกลับบ้านละ เปิดอ้าวปาบ อ่าลงเลยนะครับเห็นไหมเปิดต้องเปิดชั้นอันนี้ก่อนชั้นกระเป๋าก่อนนะเผื่อผู้โดยสารคนไหนยังติดกระเป๋าหลงเหลืออยู่นะครับน้อง <laughs> เปิดให้หมดนะครับอันนี้ที่วางสัมภาระอ้าวโอเคเต้ก็ได้แล้วนะครับจบไปที่เรียบร้อยตอนนี้มีเงินแปดร้อยกว่านะโอ้ก็ได้ค่าจ้างนิดหน่อยอะค่าค่าแรงงานขั้นต่ำ <laughs> เมื่อกี้มีตังอยู่ห้าร้อยนะตอนนี้เพิ่มมาแปดร้อยเกือบเก้าร้อยนะครับโอเคคลิปนี้เต้ก็ฝากด้วยครับน้องๆลงมาดูนะชื่อโคบินคูนะครับชื่อแมปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เต้ด้วยละกันนะผู้ติดตาม ห้าพัน กว่าแล้วอยากได้สักหมื่นหนึ่งไวๆเหลือเกินสวัสดีครับไปละ